หนุ่มไนจีเรียร่วมงานแต่งคนดัง ควงแฟนสาวทั้ง หก มาด้วย แถมท้องหมดทุกคน กลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากกับการเปิดตัวแฟนสาวทั้ง หก คนของหนุ่มไฮโซจากไนจีเรียรายนี้ ที่ได้มาร่วมพิธีแต่งงานของเซเลบคนดัง แถมทุกคนที่ควงมานั้นท้องลูกของเขาหมดทุกคน ไมค์ อีส นาวลีโนกุล หนุ่มไฮโซชาวไนจีเรียผู้มีฉายาว่าพริตตี้ไมค์กลายเป็นประเด็นถกเถียงในโลกโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว ภายหลังภาพและคลิปที่เขาได้เดินเข้างานแต่งพร้อมด้วยแฟนสาวร่วม หก ชีวิต บวกกับอีกหนึ่งชีวิตในครรภ์ของพวกเธอทุกคนรวมเป็น สิบสอง ชีวิต ซึ่งหนุ่มเจ้าของไนท์คลับชื่อดังในเมืองลากอสคนนี้ปรากฏด้วยชุดสูทสีชมพูหวาน พร้อมด้วยแฟนสาวทั้ง หก คนในชุดเดรสยาวสีเงิน ที่อุ้มท้องโย้กันมาทุกคน ภายหลังที่โพสต์ภาพลงไปแล้ว หนุ่มเพลย์บอยคนนี้ก็ได้โดนชาวเน็ตทัวร์ลง สลับกับชื่นชมอย่างล้นหลาม หลายคนมองว่าเขาอาจจะสร้างภาพเองหมดทุกอย่าง เพื่อหวังที่จะเป็นคนที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลออนไลน์ และอวดความร่ำรวยของเขาเอง เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไมค์ทำอะไรแบบนี้ อย่างเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ไมค์เคยโดนตำรวจจับกุม เพราะเอาสายรัดจูงสุนัขมาล่ามคอสาวสวย เหมือนเลียนแบบว่ากำลังพาสุนัขไปเดินเล่น ซึ่งภายหลังเรื่องดังกล่าวพอจะคลี่คลายลงไปได้บ้าง ไมค์ก็ได้ให้สัญญาว่าจะไม่ทำอะไรในทำนองนี้อีก แต่ก็ดูเหมือนจะซื้อใจชาวเน็ตไม่ได้ เพราะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลย ส่วนเรื่องที่ว่าหญิงสาวทั้งหกคนนี้เป็นแฟนของเขาจริงหรือไม่นั้น ก็ยังต้องรอพิสูจน์กันต่อไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ